วัสดีครับ ทุกลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับ มื้อนี้กะนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตนะครับ หม่องจอดรถนะครับ ผมที่ว่านะครับ เพราะว่าสวนเฮาบ่มีหม่องจอดรถเลยนะครับ เพราะว่านี่แหละเวลาพี่น้องนะครับ FC เฮามานะครับ หลายๆคนนะครับเด้อพี่น้อง มันบ่มีหม่องจอดรถนะครับ เฮาก็นี่แหละครับกำลังสินี่ครับ นี่แหละสร้างโรงจอดรถหม่องให้พี่น้องเฮา ยามพี่น้องเฮามายามนะครับ ผู้นั้นผู้นี้มายามหลายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดนะพี่น้อง ช่วงก่อนโควิดนะครับ พี่น้องหรือว่า FC เฮามาหลายหลายนะพี่น้องมายามกันนะครับ มากินข้าวกินน้ำมากินต้มปุงต้มปลานะครับมาเที่ยวสวนเกษตรเว้าครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ หรือว่าผู้ใดมีความรู้ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับตอนนี้เฮาก็นี่แหละเดินหม่องนี้ก็ มีร่องรอยการปลูกต้นไม้หลายอย่างหลายแนวนะครับเด้อเป็นพืชอายุสั้นนะครับ โดยส่วนมากตั้งแต่ปลูกบักถั่วปลูกบักบวบ ปลูกบักเขือนะครับนี่บริเวณตรงนี้แล้วผมก็เลยปรับพื้นที่นะครับ ผมตรงนี้นะครับให้มาเป็นหม่องจอดรถจอดลานะครับ ตั้งศาลเฮานะครับนี่เนาะ นี่แหละแต่ก่อนนะผมสิปลูกบักเขือก้อนหมู่ แล้วก็สิมาปลูกบักบวบ บักแตงกวา บักถั่วนะครับ ที่ว่าเฮาเฮ็ดค้างนะครับ หลายๆคนย้อนคลิปผมไปเบิ่งอีกจัก 2-3 ปีคืนหลังนะครับ ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ มันสิเป็นบ่แม่นแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้มันสิเป็นคอกกบนะครับเด้อคอกกงคอกกบนะครับ ตรงนี้ นะครับ เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดนะครับ ตรงนี้บัดทีนี้มันแดดแฮงนะครับบ้านเฮาบัดทีนี้มันบ่มีหม่องจอดรถจอดลานะครับ นี่แหละเฮาก็เลยเฮ็ดเป็นฮ่ม ให้พี่น้องเฮาได้ เวลามายามกันหรือว่านี่แหละเอาไว้จอดรถเจ้าของนำจังซี่นะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นหม่องเมี้ยนของพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับนี่แหละเกี่ยวกับการเกษตรเฮานะครับ มันบ่มีนะครับเฮาก็ต้องเฮ็ดนะครับก็เสาปูนนะครับแล้วเสานี่ก็700 บาทนะครับ <coughs> เสานี่ เสาหน้า5นะครับ7ศอกนะครับเสาละ700 บาทนะครับแล้วตัวนี้เฮาใส่เสาปูนนะครับ เพราะว่าเฮาอยู่ทุ่งอยู่ทานะครับ ปัจจุบันนี้ลมมันแฮงนะครับ ผมก็เลยเน้นใส่เสาปูนเพื่อว่ามันสิได้หนักๆรับน้ำหนักได้ดีนะครับปัจจุบันนี้พวกนี้เฮาก็ถักเหล็กนะครับเด้อถักเหล็กเอานะครับ มีเหล็กหน้า3หน้า4นะครับ แต่ว่าเหล็กราคาแพงแพงนะครับ ช่วงนี้นะครับเด้อ แม่นช่วงนี้ดอกมันแพงอีหลีนะครับต่อเส้นนะครับเด้อ นี่เป็นโรงเป็นลานจอดรถ เป็นหม่องจอดรถนะครับ ทั้งของตะของทั้งพี่น้องที่ว่าเพิ่นสิมายามนะก็ใหญ่เติบอยู่นะครับเด้อตัวนี้นะครับ ก็เพิ่งเฮ็ดได้หม่องนี้ประมาณ2มื้อนะครับเด้อตัวนี้ เพราะว่าเฮาบ่มีไฟนะครับใส่เครื่องปั่นไฟสมัยผมใส่ ไอ้ซัมเมอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนั้นนะครับ ก็ยังโชคดีเฮามีซัมเมอร์ไฟฟ้านะครับเด้อตัวนั้นนั่นแหละ ก็เอามาใส่นะครับ ตรงนั้นเอามาใส่ แต่ว่าก็เชื่อมพอได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่ดีส่ำไฟฟ้าดอกครับ ตัวนี้ นี่แหละเป็นโครงสร้างนะครับเด้อ โครงสร้างนี่ก็ เหล็กก็สร้างจาก ถ้าเฮาสร้างจากนำอำเภอมันอาจสิแพงกว่ากันแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้เฮาตั้ง ในตัวจังหวัดเพิ่นก็มาส่งอยู่นะครับ เด้อ ตัวนี้ ก็เป็นเสาปูนพี่น้องราคาประหยัดถ้าเสาเหล็กก็สิแพงแหน่จักหน่อยนะครับ นี่7ศอกนะครับฝังลึก50 เมตรนะครับเด้อ นี่แหละ ประมาณนี้อันนี้ข้างหลังก็สิเป็นป่าผักหวานนะครับ ป่าผักหวานเฮาก็เป็นสวนป่าล่ะป่าเห็ดนะในอนาคตนะครับ เป็นป่าหงป่าเห็ดไปนะครับ <coughs> ชายคาก็สิให้มันประมาณนี้นะครับ สิบ่ให้น้ำตกใส่นี่ล่ะ ไม่ตกใส่ป่านะครับ แต่ว่าบ่แน่อาจสิเป็นฮังรินนะครับ ตัวนี้ที่ผมว่าสิใส่ฮังริน เพื่อว่าเก็บน้ำฝนไว้ถ้าบริโภคนะครับ ในสวนเฮานี่ล่ะ นี่ เพราะว่าเฮาอาจสิซื้อแท็งก์น้ำมาใส่ เพราะว่าอยู่แถวนี้มันบ่ค่อยมีนกหลายดอกครับ นกพิราบนะครับ ตัวดีเลยนะครับ <laughs> ไอ้นกพิราบ แต่ว่าอาจสิใส่ฮังรินนะครับ เพราะว่ามันพื้นที่ก็ใหญ่เติบอยู่นะครับ มีสามช่องนะครับ สามช่อง หน้ากว้างประมาณ 20 เมตรนะครับ กว้าง 20 เมตร ยาว 8 เมตร 30 นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็กว้างเติบนะครับ ก็นี่แหละ พวกรถไถ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดมัน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่นะครับ ไว้ไถสวนเฮานำนะครับ ตัวนี้นะครับ ไถสวนเฮ็ดมันอยู่ ไว้แต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮานะครับ ตัวนี้ เฮาก็ต้องมีโรงจอดรถ เพราะว่ามันส่วนมากจอดนี่แหละ เบิ่งเอารถพี่น้อง จอดตากแดดจังซี่เลยนะครับนี่ มันบ่มีหม่องจอดรถนะครับ เฮาก็ได้จอดตากแดดจังซี่แหละ แต่ว่าถ้าเฮามี นี่ครับ หม่องจอดรถนะครับ ทุกคนในครัวเรือนน่ะต้องมีโรงจอดรถนะครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้นะครับ มีรถทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่เหลือแต่ผมแหละบ่ทันมีนำหมู่นะครับ ก็นี่แหละ ก็เลยว่าสิเฮ็ดขึ้นมานะครับ เพื่อว่าให้มันเป็นประโยชน์ทุกหลายๆอย่างนะครับ บ่แม่นว่าเฉพาะจอดรถได้นะครับ หลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าห้องเก็บของเฮาก็ต้องเฮ็ดนะครับ เพราะว่าของเฮามันหลายนะครับ ในสวนเกษตร บ่ว่าแต่อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตร แนวฉีดยา หรือว่านู่นนี่นั่นไปนะครับ มันหลายอย่างนะครับ ตัวนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ นี่ข้างหลังก็นี่แหละ เป็นสวน เป็นป่าผักหวานเฮานะครับ นี่กำลังแตกยอดแทงหน่อขึ้นมาให้เฮาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ นี่แหละ จากต้นน้อยนะครับ ก็กลายเป็นต้นใหญ่นะครับ ในปีนี้นะครับ จากต้นบ่งามก็กลายเป็นต้นงามนะครับ นี่ อย่างเช่นที่เฮาเห็นนี่ครับ จากที่บ่ได้ยอดบ่ได้หยัง ก็กำลังค่อยๆแทงขึ้นมานี่ อันนี้ก็เป็นชะอมนะครับ ชะอม ผักขาบ้านเฮานะครับ นี่กำลังขึ้นเต็มเลย นี่ จากยอดน้อย จากต้นน้อยก็เป็นต้นใหญ่นะครับ นี่ นี่ครับ สังเกตได้เลยนะครับ ต้นนี้ขี้ร้ายนะครับ ขี้เหร่มากนะครับ แต่ว่า นี่เห็นบ่ ที่มันจะเป็นต้นหลัก ง่าหลักของมันเลยนะครับ เห็นบ่ นี่ เฮาอย่าไปเด็ดเขาเด้อครับเด้อ ปล่อยเขาเลยครับต้นนี้ อย่าไปกินเขาต้นนี้ ต้นจั่งซี้ปล่อยเลย ปล่อยเขาแก่ ปล่อยเขาสร้างต้นสร้างง่าไป เฮากินต้นใดมันใหญ่ๆนะครับ เฮากินไปเลย เฮาอย่าไปกินต้นน้อยเขา แต่ว่าต้นใดน้อยอีหลี เฮาก็ลิใบเขาออก เพื่อว่าให้เขาสร้างลำต้นให้ขึ้นใหม่ ก็ดีคือกัน แต่ว่าลักษณะต้นแบบนี้พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ เขาสิต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเด้อ สำหรับผักหวานเขาสิบ่น้อยไปหน้านะครับ เขาสิใหญ่ไปหน้านะครับ สำหรับผักหวาน จากต้นน้อยสิกลายเป็นต้นใหญ่นะครับ นี่ พอต้นใหญ่นะครับ เฮาอยากได้ต้น เฮาสับฮากเลยนะครับ สับฮากบริเวณข้างๆ สับเลย ให้เขาแตกยอด แตกต้นใหม่ขึ้นมาให้เฮา เฮาสิได้ต้นอีกเพิ่มอีกนะครับ นี่ต้นนี้ นี่แหละจากต้นเล็กเป็นต้นใหญ่นะครับ นี่เห็นบ่ นี่คือห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้ามเด็ด นี่ตัวนี้ห้ามเด็ดอีหลีนะครับ กะบ่หลายหรอกครับ กินจนบ่ทัน ว่าไง บ่หลายแต่กินบ่ทันนะครับ เพราะว่ามันแตกขึ้นเรื่อยๆเฮานะครับ นี่ สำหรับผักหวานเฮาข้างหลัง โซนข้างหลังเฮานะครับ นี่ชะอมจังซี่นะครับ เดี๋ยวต้องตัดให้เหี่ยนกว่านี้นะครับ ตัดเอาแบบสั้นอีหลีนะครับ ตัดเอาออกเบิดเลยนี่หมู่นี่ ผมนี่ตัดออกเบิดเลยนะครับ ตัดทิ้งเบิดนะครับ ให้มันจำแบบต้นว่างหั้นนะครับ ตัดให้มันแบบ ต้นเมื่อกี้เลยนะครับนี่ ให้มันจำอีหลี เฮาจึงได้ยอดใหม่นะครับ ตัวนี้ นั่นล่ะ กะมื้อนี้กะพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง หม่องจอดรถใหม่ของพี่น้อง เวลา FC มายามเนาะพี่น้อง ก่อนสิมีโควิดนะครับ มานะครับเด้อ FC เฮานะครับ มาจากพุ้นล่ะครับ ชลบุรีก็มานะครับเด้อ ชลบุรี ขอนแก่น อุดรธานีนะครับ หรือคนในจังหวัด นะครับ ต่างอำเภอ จังหวัดใกล้เคียงนะครับ FC เฮาทั้งในและนอก นะครับ ประเทศนะครับ ก็มาหา ผมมาเล่นมายามกันนะครับ ตามว่านะครับ เพิ่นติดตามเฮาเนาะพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ เฮากะนี่แหละต้อง มีหม่องจอดรถให้เพิ่นนะครับ มาฮอดก็จอดรถตากแดด จอดรถระเนระนาดอยู่ครับ มัน โอ้ย มันเป็นจั่งใดบุพี่น้อง ถ้าพี่น้องเฮามาก็พอได้หม่องจอดรถจอดลานะครับเด้อ นี่มันก็จั่งสิดีนะครับ กับการต้อนรับขับสู่กันเนาะพี่น้อง พี่อีสานบ้านเฮานะครับ นี่แหละก็เลยว่านี่แหละ เอา ก็จะได้เฮ็ดนะครับ ก็ ซื้อของไปแล้วก็ ประมาณ 30,000 กว่าบาทแล้วนะครับ เฉพาะเหล็กนะครับ กับเสานะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเฮาสั่งตรงจากบริษัทใหญ่เลยนะครับ มันก็สิได้ถูกกว่ากัน เสาก็เสาละ 700 นะครับ 700 กว่าน้อยๆนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าเฮาก็สิอยู่นำเฮาอีกเป็น 10 20 ปีเลยนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเสร็จแล้ว พี่น้องมายามผมนะครับ ก็สิได้ มีหม่องจอดรถบังฮ่มบังเงานะครับ เพราะว่าผมเห็น เวลามา หรือว่ามันบ่มีหม่องจอดรถนะครับ บอกง่ายๆรถ เฮาก็ต้องค่อยๆพัฒนาสวนเฮาไปจั่งซี้ล่ะ ทุกคนก็สิคือกันกับสวนไพฑูรย์คือกันเบิดแหละครับ ค่อยๆพัฒนา หรือว่าเขาเจ้าก็มีแล้วนะครับ แต่ผมบ่ทันได้มีโรงจอดรถนะครับ นี่ ก็เลยนี่ล่ะ อยากอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้อ ตรงนี้นะครับ ณ จุดนี้นะครับ นี่ล่ะ จอดระเนระนาดอยู่นะครับ บ่ว่าแต่รถไถนา รถไถ รถอิหยัง รถปิกอัพเฮา ที่ว่าเฮา นี่ล่ะ ใช้ ประโยชน์ใช้สอยนะครับ เฮาก็เฮ็ด ตรงป่าผักหวานเฮานี่ล่ะ ตรงนี้ปลูกหลายอย่างอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ผมสิบอกให้ บ่แม่นว่าอย่างเดียวเด้ ก่อนที่มาเป็นโรงรถ ก่อนที่มาเป็นเดิ่นจอดรถนะ ทั้งบักถั่ว บักบวบ บักเขือ มีแต่บักทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าผู้ใดติดตามผมตั้งแต่เริ่มแรกสิรู้เลยว่าบริเวณหม่องนี้ ปลูกพืช ทุกชนิดนะครับ เนี่ยแทบทุกชนิดนะครับ ตรงนี้ ผมปลูกหลายอย่างอีหลีนะครับ นั่นล่ะ นี่ โอเคนะพี่น้อง กะพาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งพอคร่าวๆนะครับ สำหรับโรงจอดรถนะครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตวัด อีกพุ้นละ เกือบสิแล้วหรือแล้วแล้วนะครับผม โอเค สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะผม สวัสดีครับ